สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำทีมตลกนะคะของข้าวุนลมมิรค่ะคือยังครับ่วาแจงแงครับคุ้คา่าสวนี่นงคสิบเก้าส่ที่สี่เก้าส่นสี่สนี่ก้าคือเาสืดางเ็วงัยนี้คือว่าข้าวฝุลมมิดค่พีงที่ราสามาถต่อในขับเบือบตามในึ้นได้ อัปการแทนจะาอคนแก่โรตีสูตรนะครับมี่มอคุณแกที่มนแก่รถดหายไปเดี๋ยมันหลับี่หนาวิจิบไดเลืวอนะครับคุณแก่โรตนะครับอีสูสูรนครับพี่มอที่งันแ้่รอดหายไปเดบอยวหันหลับกี่หนาวิจิบใดเลื่อนครับก็เลื่นครับครับที่นแก่ที่มันแก่อาเีาัมันหลับี่นาองไใดเลื่นนะครับ ีิปกขอบคททขึ้นนีและกบปน้องที่มากันอคันปีนี้ด้นครับมครเนอันนีน้องเขาได้ดีครับ พี่บานกูต้องเป็นขอประกาศรับสมัครนะครับพี่น้องอันนี้พีบ้านเดียวตัานพี่น้องอยากเป็นองแล้วเาเริ่มตั้งหนาร้อนเรอเนาะในน้ำที่ตลกเขาเด้สีนี่พูดภาษาไทยค่ะนี้งามก้ามูค่ะนายงานต่อเลยค่ะว้าวไม่ได้ย้ำแล้วจินตลกดยูมถกั่ีเท่านเป็นผู้เล่กานเนจ้ิแล้วนอลายอย่างหลายแล้วก็เลยไป เทือดไปก็ย่งวิ่ง่งขึ้นข้นรอ้น่หารกันอยู่ที่ต้น้องคนนี่คความความพุข่จะมาเล่าละกันเล่าัตัวกูจะทานเกิดคนุกต่างอได้งใชครับใส่ลเพี้ยไม่เีเห็นคนแก้มานเขาบอกนึกขึ้นเลยว่าในนี้อย่างเดียอร่อยไปนอบ้าได้เสอย่างครับเลกุ ไมาอัน่้ลูกคนถ้ามัวอเพิ่ยาวตดเตร้อะ้ครับเป็นเพหรือเ yani ่าคใใจจะรมาไใครในราเกรผกโดนแล้วค EN> ุใหญ่ครับคุนบอกว่าการลงทุนในย่อมมีความเสี่ยงนะครับพี่น้องที่อะไรเพื่อนเพื่นการดิจิทัลมันไม่ได้เราก็ได้ลงผู้ดีองท่าใจกับเราอันว่าท่าทัต่อกาพักกันแต่ไมยังเช่นพี่บอนามกับอันนี้ันเข้ารางคั้งนรับสา โอ้ยดูดีมาสมัครหมอลำแดงครับพ่อใหญ่ครับพนพอดีน้องไปร้อมบ้านไรนี่นะครับพ่อสีประกาศทุกบ้านนะครับต้องการคนที่มาร่วมเป็นหมอรองวัดรำอยากสื่อสารงานศีลประเพณีของคนอี่สารเท่าไรเออดีมากครับพี่น้องเห็นไหมครับพ่อใหญ่เห็นพี่น้องต้องสนใจจังเราพาหนุ่มมัสมัคงวัดรำพรเพี้ยนครับพ่อใหญ่ใส่ลูกก่อนครับพี่น้องครับใส่ไม่ลุดจากพ่อใหญ่ แสดงว่าเป็นหลานหลานกตบว่าม่นลูกคนรขาบ้านลูขาบ้านกตบว่าี่ปรานาพูดอครับผัวใหญ่ก็อยู่ไหนผัวผัวเจ้าหญวใใหญ่ถ้าน้ัเอาผัวใหญ่ผัวอันอันอันใหญ่ยี่ปีแล้วอายุเจ้าว่า่ะันแค่่สิบ่ายงบกบล้วผมขอลไปสุวรรณคบรับเดสหบแล้วโยนใช่ใ่ใ่ใ่วน่่ว นีบรบ่ใหครจีบบ่ไม่ใช่มนใหญครับไอผมถามได้ไหมอันข้างล่างเป็นหัวจยีเพิ่งอายุจัเกียรี่เออจัดเียร์งานนี้ครับิเจ็ดปิ้งสิบแปดไม่อยากนะคะไ่อกเขามาเองโอ้โบแอลมาถ่ายคลิปเนาะสิบแปดจ้าโอ้โห้วก็ปิ้งเดี๋ยวก็ต้องได้ดีหน้องก็ค